อาจารย์คนดังครับบอกว่าเหลืองผสมแดง นะยังไม่เท่ายังไม่ชนะสีส้มว่าอย่างนั้น อ่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า บอกว่าเพื่อไทยจะไปตั้งรัฐบาลผสมกับสีเหลือง นะ ผสมกับสีฟ้าประชาธิปัตย์ นะแต่ก็ยังสู้ส้มไม่ได้ อืม เพราะเนี่ยสมัยเนี่ยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปสีส้มมามาแรง นะครับโอ้แต่แอดมินว่านะสีไหนก็ไม่สู้สีเขียวหรอกฮะ <laughs> นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยนะ แบ่งสีแบ่งพวกเนี่ยสุดท้ายก็ต้องมาจบที่สีเขียว นะ นะครับ เชิญตีกันไปเถอะครับสีไหนสารพัดสีเนี่ยนะ จะสีนั้นสีนี้สีส้มสีแสดนะครับสักพักมีสีโอสีแปลกประหลาด นะ เออต่อให้สีส้มครองเมือง ก็ส้มไปเถอะครับ สุดท้ายก็จบที่สีเขียวเหมือนเดิม นะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะ มันเป็นอย่างเงี้ยครับเลือกตั้งมันเป็นอย่างเงี้ย คิดดูสินะได้คนแต่ละคนมาเนี่ยนะครับ นะ อย่าง จบม.ต้นอย่างเงี้ย ไอระยองอย่างเงี้ยจบม.ต้นอย่างเงี้ย ก็ยังได้เป็นสส โตโต้ จบอะไรมาครับมีความรู้อะไรครับ ยังได้เป็นสสชนะด็อกเตอร์ชนะเกียรตินิยมชนะอะไรมาด้วย อืม นะ มาถึงมาเข้าสภามาทำอะไรนี่ล่าสุดโตโต้มาตั้งกรรมาธิการสอบสวนตำรวจสลายม็อบ เออ นะ มาไล่เช็คบินเช็คบินเช็คบินกัน นะครับ มาทำเพื่อม็อบนะต่างๆนานา นะครับ และที่สำคัญเนี่ยไอ้ พรรคส้มเนี่ยมันก็มาทำตามเสือสารต่อคณะราษฎร เออ มันก็จะมาแก้หนึ่งหนึ่งสองอีก นะ มันไม่ได้เกี่ยวกับปากท้องพี่น้องประชาชนเลยพรรคสีแดงก็เหมือนกันพรรคสีแดงนี่ก็ มาจะกลับพาพ่อกลับบ้านอย่างเดียวเลย มีแต่ลุงตู่นี่แหละ สี ลุงตู่เนี่ยเห็นไหม มาไม่รู้สีไหนลุงตู่แกไม่มีสี ลุงตู่แกสีใสๆนะ เออ มาทำมาเพื่อ พี่น้องประชาชนล่าสุดประเทศไทยนี่ ติดอันดับเยอะแยะมากมาย <coughs> นะครับ ความสมัยตอนที่ลุงตู่สีเขียวนี่เป็นไงโอ้ยบ้านเมืองสงบสุข พอเป็น สีส้มสีแดงสารพัดสีเนี่ยนะ โอ้โห มีแต่ม็อบมีแต่อะไรมีแต่ประชาธิปไตยเลือกตั้ง นะครับ ตอนเป็นสีเขียวเนี่ยสงบสุขมากเลย นะประชาชนมีความสุขไม่ต้องแบ่งพรรคไม่ต้องแบ่งพวกไม่ต้องแบ่ง ฝ่ายนั้นเป็นประชาธิปไตยฝ่ายนี้เป็นเผด็จการ ไม่มีสงบสุข นะครับจำได้ไหม ย้อนไปเมื่อ แปดปีเนี่ย เออ มีแต่ความสงบสุขนะครับทำมาหากินกัน นะประชาชนไม่ต้องแตกแยกพ่อไม่ต้องเป็นส้มแม่ไม่ต้องเป็นเหลือง ตอนนี้ลูกเป็นส้มแม่เป็นเหลืองนะเป็นด้อมส้ม ญาติพี่น้องแตกคอกัน เออ ระแวงกันว่าเอ้ยลูกจะเป็นส้มหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย แทนที่จะสามัคคีกันนะครับตอนนี้ลูกก็เป็นด้อมส้มชื่นชมพิธาแห่ชื่นชมพิธากันอย่างเงี้ย แตกแยก นะครับเออสีเขียวดีกว่านะสีเขียวนี่ สงบร่มเย็นนะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ